เงียบเงียบกันหน่อย ต่อไปนี้นักเรียนทุกๆคนเราจะมีคาบพิเศษกันใหม่นั่นก็คือการให้ความรู้ใจเรียนกันหน่อยตั้งใจเรียนหรือเปล่าอย่าให้มันเหนื่อยมากกว่านี้เลยด็อกเตอร์ก็เจ็บคอมันเป็นข้อถกเถียงกันมานานในเรื่องของข้าวโพดพวกเธอรู้หรือเปล่าว่าข้าวโพดมันเหมาะสมกับนกแก้วในการรับประทานทุกๆวันหรือเปล่าไล่ยิง ผลก็คือว่าเลียมาคอเกิดการ
Sampeng. Bobby. Blue. Kaukui.
Birdyard Channel.
สวัสดีเด็กๆ <laughs> ผมชื่อด็อกเตอร์ Birdyard สะกดเป็นไหม ยังจะสะกดไม่เป็นกันอีกเหรอต้องให้ด็อกเตอร์เขียนให้อีกแล้วนะ ผมชื่อ ด็อกเตอร์ Birdyard เงียบเงียบกันหน่อย ซึ่งวิชาเนี่ยนะมันสำคัญมากก็อยากจะให้นักศึกษาทุกๆท่านตั้งใจเรียนกันหน่อยในเช็คชื่อกันสิคนแรกสามเพลง
มาค่ะ
โบเบ้
มาค่ะ
โบ
มาค่ะ
เขาก้อยมาครับมากันครบดีมาก ต่อไปนี้นักเรียนทุกๆคนเราจะมีคาบพิเศษกันใหม่นั่นก็คือการให้ความรู้การให้ความรู้เนี่ยมันเป็นสาระสำคัญมากนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันของพวกเธอได้มันจะเป็นอะไรกันหรอตั้งใจเรียนกันหน่อยตั้งใจเรียนหรือเปล่าอย่าให้มันเหนื่อยมากกว่านี้เลยด็อกเตอร์ก็เจ็บคอพวกเธอเป็นนกแก้วเธอต้องดูแลตัวเองยังไงอาหารอะไรที่กินได้บ้างมันเป็นข้อถกเถียงกันมานานในเรื่องของข้าวโพดพวกเธอรู้หรือเปล่าว่าข้าวโพดมันเหมาะสมกับนกแก้วในการรับประทานทุกๆวันหรือเปล่าแล้ววันนี้เองด็อกเตอร์ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ข้าวโพดข้าวโพดเนี่ยกินเยอะๆแล้วมันจะดีหรือเปล่าหรือถ้าไม่กินเลยมันจะมีผลอย่างไรวันนี้กับทางวิจัยจะมาอธิบายให้พวกเธอได้รู้กันแต่ละบ้านฟังกันดีๆนะตอนนี้ดรอยากจะให้ดูหน้าตาท่านนี้เขามีชื่อว่าแอลิกาแพซิฟิโกซึ่งชื่อเนี่ยดรก็ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่างั้นขอพูดให้มันสั้นๆกระชับแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวลิ้นด็อกเตอร์มันจะไม่ไป <laughs> คุณเอลิกาเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเขาทำการวิจัยเกี่ยวกับนกแก้วมาคอและเลียมาคอที่กำลังจะสูญพันธุ์เนี่ยนะก็คุณเอลิกาเนี่ยแหละเป็นคนที่หาข้อมูลและวิจัยในเรื่องนี้
Um emaranhado de coisas assim relacionadas dentro das atividades de conservação da arara. Você vê as araras pousadas na, na cerca de uma pessoa e imagina, você vê aquela nuvem de arara voando, você fica... É um aprendizado que vai além do, do seu objetivo inicial, sabe?
ซึ่งในสมัยก่อนชาวบ้านเขาก็จะปลูกไร่ข้าวโพดก็จะมีข้าวโพดเนี่ยเยอะมากพวกเธออาจจะเคยเห็นภาพยนตร์ฝรั่ง ในขณะนั้นเจ้าเลียมาคอก็พาพวกพาฝูงกันลงมากินข้าวโพดก็ทำให้ชาวไร่ชาวนาแถวนั้นน่ะไม่พอใจนะไล่ยิง ผลก็คือว่าเลียมาคอเกิดการตายจนเกือบจะสูญพันธุ์หมดแล้วดูหรือเปล่าเลียมาคอไม่ใช่ไฮยาซินนะหน้าตาคล้ายๆกันแหละอยากจะรู้ว่าเลียมาคอเป็นยังไงแน่ เลียมาคอหน้าตาแบบนี้เห็นหรือเปล่าแล้วถ้าอยากรู้ว่านกแก้วไฮยาซินหน้าตายังไงแน่ เอาทั้งสองตัวมาใกล้ๆกันหน่อย เห็นไหมมันคล้ายกันแต่ที่แตกต่างกันนั่นก็คือเลียมาคอจะมีขนาดที่เล็กกว่าสีของเขาจะไม่แจ่มเท่ากับไฮยาซินนะแต่ความน่ารักเนี่ย ไปศึกษากันเองแล้วกันนะ
ทำไมถึงต้องฆ่านกด้วยล่ะครับ
ดีมากคำถามนี้รอมานาน ก็เป็นเพราะว่าเขาไปกินข้าวโพดพวกเจ้าทั้งสี่ตัวก็เหมือนกันไปแอบกินข้าวโพดของชาวไร่ชาวนาก็ทำให้เขาไม่พอใจเขาก็เลยต้องทำการไล่ฆ่าพอหลังจากนั้นคุณเอริกาก็ได้ทำการวิจัยจากซากศพที่ตายแล้วของเจ้าเลียมาคอได้มีการผ่าชันสูตรดูออกมาว่ากระเพาะของเขามีอะไรในนั้นปรากฏว่าไม่มีข้าวโพดเลยเดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหมตากล้องนี่คืออะไรตามวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยนะนี่ก็คือต้นไม้โดยทั่วไปเนี่ยนกแก้วต้องอยู่บนต้นไม้ในช่วงที่ผ่านมาการทำลายล้างป่าไม้เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้นกแก้วเลียมาคอไม่สามารถที่จะอยู่ในป่าได้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นแล้วที่เราเห็นว่าเลียมาคอบินลงมาที่ต้นข้าวโพดเขาไม่ได้กินข้าวโพดแต่เขาเข้ามาอาศัย ทำไมมีเสียงด้วยการสรุปในการวิจัยในครั้งนี้นั่นหมายความว่าเจ้าเลียมาคอได้อพยพลงมาที่ต้น มาเล่นทำลายล้างทำให้ไร่ข้าวโพดของชาวไร่ชาวนาเนี่ยเกิดการเสียหายก็คือที่มาของการวิจัยก็เลยได้สรุปว่าเจ้าเลียมาคอไม่ได้กินข้าวโพดแต่เป็นการแค่ลงมาทำลายล้างเท่านั้นฟังนะเด็กๆเจ้าเลียมาคอพวกนั้นเนี่ยลงมาที่ไร่ข้าวโพดเพื่อที่ จะมาทำลายล้างข้าวโพดนี่คือการสรุปของวิจัยคุณเอริกาก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในหมู่นักโภชนาการทั่วไปข้าวโพดมีสารอาหารที่ดีแล้วก็ราคาถูกแต่ว่านกธรรมชาติเนี่ยนกธรรมชาติเนี่ยนะไม่กินข้าวโพดเลยทำให้นกธรรมชาติสามารถที่มีการย่อยและดูดซึมได้ดีแต่ <laughs> นกอย่างพวกเธอกินแทบทุกวันแล้วรู้ไหมว่าจะกินข้าวโพดมากๆจะทำให้อุจจาระเหม็น แล้วก็มีความเชื้อแฉะ ใช่ไหมเจ้าหมูเคยติดคอมาแล้วนี่บูชอบกินนะบูอยากจะกินข้าวโพดอะบูอ้วนแล้วว่าไม่ต้องกินแล้ว
บูมีอาการเหมือนแบบอยู่นิ่งๆ ไม่ร้องไม่พูด เริ่มมีแบบจะขย้อนอาหารก็มีไอออกมานะ ซึ่งมินเองก็แบบ เอ๊ะเจ้าบูเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยสังเกตเจ้าบูอยู่ประมาณสัก
พอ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 สรุปกันเลยการกินข้าวโพดคือกินเยอะๆเนี่ยมันก็มีผลเสียนะเพราะฉะนั้นน่ะเลือกกินแต่เลือกให้มันดีๆหน่อยกินมากไปมันก็ไม่ดีไม่กินเลยก็ไม่ได้เพราะเราต้องการสารอาหารที่มันหลากหลายข้าวโพดเนี่ยกินน่ะมันกินได้แต่อย่ากินเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะถ้าไม่อยากจะให้อุจจาระเหม็นแล้วก็มีเชอะแฉะไปหมดแบบเนี้ยก็กินให้มันน้อยๆหน่อยไปดูซะอะไรที่มันดีๆก็ให้กินไปอะไรที่กินแล้วมันไม่ค่อยจะ work เนี่ยก็กินให้มันน้อยๆแค่นี้แหละและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธิ Loroparque และ versele-laga ที่มอบทุนการวิจัยครั้งนี้ให้กับคุณเอลิกาต้องขอขอบพระคุณด้วยกับข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่พวกเราเพื่อที่พวกเราจะได้นำประโยชน์ต่างๆมาใช้ในครั้งนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้ว <laughs> มาสนับสนุนดร.Birdyardได้อีกรอบนะครับ <laughs> ร้อนเหลือเกินทั้งผมทั้งเสื้อกลับแล้วนะถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะไปละขอให้ทุกคนโชคดีอ๋อและที่สำคัญนะ อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อนกแก้วด้วยเอาละไปก่อนแล้วนะเราเจอกันใหม่
เอ้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มินด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งใน Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากจะให้ดร.Birdyard กลับมาอีกนะคะ ก็รอดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย